สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาดนตรีนะครับ มาพบกับคุณครูนะครับกับคุณครูชินนะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนในเรื่องของหลักและวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยนะครับ หลักและวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับประเภทของเครื่องดนตรีแต่ละชนิดนะครับ แต่ละชนิดมีอะไรบ้างนะครับ มีเครื่องดนตรีประเภทดีด สี ตี และเป่า มีสี่ประเภทด้วยกันใช่ไหมครับ แต่ละประเภทมีวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก่อนที่จะมารู้เรื่องของการดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณครูนะครับได้สอนนักเรียนในเรื่องของในเรื่องของอะไรครับเด็กๆอ่าถูกต้องนะครับ วิธีการรวมวงเครื่องดนตรีไทยนะครับ วิธีการรวมวงนะครับ ครูได้ให้หัวข้อไปทั้งหมด สาม หัวข้อใหญ่ด้วยกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นวงปี่พาทย์นะครับ วงเครื่องสายและวงมโหรีใช่ไหมครับ แต่ละวงก็มีวงที่แยกย่อยออกไปอีกนะครับ วงปี่พาทย์มีวงอะไรบ้าง วงเครื่องสายมีวงอะไรบ้าง และวงมโหรีมีวงอะไรบ้างนะครับ แต่ละวงมีเครื่องดนตรีประเภทอะไรบ้าง แต่ละเครื่องอยู่ในตำแหน่งใดนะครับ บางเครื่องก็อยู่ข้างหน้า บางเครื่องอยู่ข้างหลัง เพราะอะไรนะครับ ครูก็ได้อธิบายไปให้นักเรียนฟังนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าแต่ละเครื่องมีบทบาทอย่างไรนะครับ ในสัปดาห์นี้วิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีก็เช่นเดียวกันนะครับ ว่าแต่ละเครื่องมีวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีอย่างไรทำความสะอาดนะครับ โดยใช้น้ำไหมนะครับ หรือใช้ผ้าแห้งนะครับ เช็ด บางเครื่องต้องถอดเครื่องดนตรีออกมาล้างทำความสะอาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้นะครับ พร้อมๆกันนะครับ ไปเลยครับ ในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยนะครับ นักเรียนมีหลากหลายรูปแบบในการดูแลรักษาเครื่องดนตรีใช่ไหมครับ ดนตรีไทยแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทมีวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีกันอย่างไรบ้างนะครับ ครับเครื่องดนตรีเครื่องแรกนะครับเป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับเครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่าจะเข้นะครับจะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะครับที่ใช้นิ้วนะครับในการดีดนะครับ โดยใช้ไม้ดีดจะเข้นะครับในการดีดจะเข้ตัวนี้นะครับในการดีดจะเข้เนี่ยนะครับจะใช้ไม้ดีดเพื่อเมื่อเราใช้ไม้ดีดเสร็จแล้วนะครับก็ให้นำ มาเก็บนะครับโดยโดยวิธีการพันผ้าหลังจากนั้นนะครับเด็กๆดูนะครับเห็นไหมมีตรง ลูกบิดนะครับเขาเรียกว่าลูกบิดนะครับเห็นไหมทั้งสามอันเนี้ยเมื่อดีดจะเข้เสร็จแล้วเราก็หย่อนลูกบิดลงมานะครับทำให้สายหย่อนลงนะครับเห็นไหมตามลูกศรที่ครูชี้ให้ดูนะครับเมื่อเมื่อหย่อนเสร็จแล้วนะครับมันจะทำให้จะเข้ตัวนี้นะครับหรือจะเข้ที่เราเล่นนะครับไม่ตึงเกินไปนะครับอาจจะทำให้จะเข้นะครับชำรุดก็ได้นะครับฉะนั้นเราต้องหย่อนสายจะเข้ลงมานะครับจากนั้นนะครับดูที่นมจะเข้อันนี้เขาเรียกว่านมจะเข้นะครับจะเข้จะมีนมทั้งหมดสิบเอ็ดนมด้วยกันนะครับเด็กๆนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องหัวเราะนะครับเขาเรียกว่านมจะเข้จริงๆนะครับ นมจะเข้นะครับเห็นไหมตามร่องต่างๆนะครับนักเรียนใช้ผ้าขาวสะอาดนะครับหรือผ้าแห้งนะครับในการทำความสะอาดเครื่องดนตรีนะครับเช็ดตามร่องนมนะครับต่างๆให้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ให้ฝุ่นไม่ให้อะไรเข้าไปเกาะอยู่ตามใต้หรือตามซอกต่างๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราทำความสะอาดนมจะเข้ตัวจะเข้อุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเราก็ใช้ผ้าคลุมนะครับใช้ผ้าคลุมในการคลุมจะเข้ตัวนี้เพื่อป้องกันฝุ่นที่อาจจะมาเกาะกับตัวจะเข้ของเราได้นะครับ เรามาดูเครื่องดนตรีประเภทสีนะครับเรามาดูแลรักษากันอย่างไรนะครับยกตัวอย่างคือซออู้นะครับ ซออู้ไม่ว่าจะเป็นซออู้ซอด้วงหรือซอสามสายนะครับจะมีวิธีดูแลรักษาเครื่องดนตรีเหมือนกันเลยนะครับ อ่ะแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเมื่อเราบรรเลงเสร็จแล้วนะครับให้หย่อนสายซอนะครับโดยบิดที่ลูกบิดนะครับอ่ะนักเรียนดูนะครับบิดที่ลูกบิดทั้งสองลงนะครับ บิดฟึบเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เหตุผลเดียวกับจะเข้นะครับเพื่อเป็นการหย่อนสายซอเห็นไหมครับตรงนี้ ถ้ามันตึงเกินไปมันจะขาดนะครับเด็กๆอ่านะครับฉะนั้นต้องหย่อนลงมาแต่หย่อนมากเกินไปไม่ได้ไม่งั้นทุกอย่างก็จะหลุดลงมานะครับ ฉะนั้นให้นำหมอนซอนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนขึ้นไป นะครับให้อยู่ตรงขอบ เห็นไหมครับขอบกะโหลกของซอนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ พอเลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปทำไมนะครับเพื่อป้องกันการยุบของหน้าซอนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า หมอนรองซอเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยจะทำให้หน้าซอยุบนะครับ แล้วก็จะทำให้ทะลุได้นะครับต่อไปเป็นการนำคันชักเห็นไหมครับ ให้นำคันชักไปคล้อง ไว้กับลูกบิดนะครับเห็นไหมตามภาพนี้นะครับเห็นไหม จากนั้นนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดใช้ผ้านุ่มแห้งนะครับ ทำความสะอาดนะครับ โดยเฉพาะตรงกระโหลกนะครับ เห็นไหมครับ กระโหลกซอนะครับ เพราะว่ามันจะมียางสนตกอยู่นะครับ ยางสนมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ยางสนมีความสำคัญก็คือทำให้เพิ่มเสียงของซอนะครับ โดยการนำยางสนไปถูที่คันชัก นะครับ โดยถูที่คันชักตรงนี้เห็นไหมครับ เพื่อเพิ่มเสียง นะครับ สมมติว่าเราบรรเลงไปบ่อยๆแล้วนะครับ เสียงมันก็จะเบาลงเบาลงนะครับ ให้ใช้ยางสนในการถูที่คันชักนะครับ เพื่อจะทำให้เกิดเสียงที่ดังขึ้นนะครับ ต่อนะครับ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะครับ ก็นำใส่กล่องก็ได้นะครับ หรือนำใส่ถุงก็ได้นะครับ เพื่อการป้องกันฝุ่นนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ประเภทเครื่องตีนะครับ ระนาดเอกใช่ไหมครับ ครูยกตัวอย่างระนาดเอกนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้นะครับว่าระนาดเอกกับระนาดทุ้มนะครับ จะมีวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีที่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ระนาดเอกอ่ะเดี๋ยวมาบอกส่วนประกอบกันนะครับระนาดเอกมีรางระนาดเอก มีผืนระนาดเอกนะครับ เห็นไหมครับ มีไม้ระนาดเอกนะครับ นี่คือส่วนประกอบหลักๆเลยนะครับ เมื่อเราบรรเลงเสร็จแล้วนะครับ ให้เก็บไม้ระนาดไว้ในถุงหรือไว้ในกล่องให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ อันนี้ครูเก็บไว้ในถุงนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้อะไรไปทับหรือคนมาเหยียบนะครับ เพราะจะทำให้ไม้ตรงนี้นะครับ งอหรือหักได้เลยนะครับ เดี๋ยวลบก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ จากนั้น ให้ปลดเชือกนะครับ เห็นไหมครับ ให้ปลดเชือกที่คล้องที่อยู่ตรงตะขอระนาดเห็นไหมครับ มันจะมีตะขอระนาดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ออกหนึ่งข้างนะครับ เพื่อไม่ให้เชือกนั้นหย่อนเกินไปนะครับ นักเรียนเห็นเชือกไหมครับ อ่า นักเรียนเห็นเชือกอยู่นะ เชือกที่คล้องอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เราปลดเชือกตรงนี้แค่ข้างเดียวก็พอนะครับ เพื่อไม่ให้เชือกมันหย่อน นะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ที่เรายังไม่ได้ปลดเชือกนะครับ เชือกจะยืดนะครับ แล้วผืนระนาดนะครับ ก็จะไปชิดกันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันก็จะชิดกับรางแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เกิดเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ ระหว่างผืนกับระนาดนะครับ ตัวรางนะครับ ที่มันยืดนะครับ เพราะว่านะครับเชือกที่อยู่ตรงร้อยระหว่างรูระนาดนะครับ มันมีน้ำหนักมันรับน้ำหนักมากนะครับ ฉะนั้นพอเวลาเราบรรเลงเสร็จแล้วนะครับ จึงต้องหย่อนนะครับ เชือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งออกหนึ่งข้างนะครับ จากนั้นก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ใช้ผ้านุ่มแห้งนะครับ หรือผ้าผ้าขาวสะอาดหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมระนาดเอกนะครับ ก็จะใช้ผ้าอะไรก็ได้นะครับ ส่วนในกรณีที่จะต้องมีการเคลื่อนย้ายผืนระนาดนะครับ ก็ให้ม้วนนะครับ เห็นไหมม้วนผืนระนาดไว้ เสร็จแล้วก็ใส่กระเป๋านะครับ ส่วนรางก็เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่เราจะเคลื่อนย้ายนะครับ ในส่วนตะกั่วนะครับ เห็นไหม ตะกั่วมีไว้ทำไมครับเด็กๆ ตะกั่วนะครับ มีไว้ถ่วงเสียงที่อยู่ใต้ผืนระนาบนะครับ เห็นไหมใต้ผืนระนาบนะครับ มันมีทุกลูกเลยนะครับ ถ้าถ้าเผื่อว่านะครับ ตะกั่วว่าหลุดนะครับ เราก็ใช้ไฟแช็กหรือใช้ไฟนะครับ ลนนะครับ รนเข้าไปติดตรงผืนระนาดนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเครื่องตีนะครับ เครื่องตีนะครับ เครื่องตีจะมีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างที่เรารู้นะครับ เครื่องตีชิงชาบกรับโมง กลองนะครับ กลองก็ดูแลรักษาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องตีนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าประเภทเครื่องหนังนะครับ เด็กๆ เครื่องหนังเนี่ยจะดูแลค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ ฉะนั้นครูเลยยกตัวอย่างกลองแขกเข้ามาให้นักเรียนได้ดูนะครับ คือพวกเครื่องหนังส่วนใหญ่นะครับ จะทำมาจากหนังวัวนะครับ การดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะครับ ก็คือไม่ควรนะครับ เอาวางไว้ที่ชื้นหรือไม่ควรเอาอะไรมาวางไว้ซ้อนทับกันนะครับ ทำความสะอาดก็ใช้ผ้านุ่มแห้งนะครับ เช็ดเช็ดเช็ด แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าเพื่อป้องกันฝุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอาไปออกงานหรือเอาไปบรรเลงนอกสถานที่นะครับ ต้องนำไปผึ่งแดดนะครับ เพื่อให้หน้ากลองตรงนี้ตึงนะครับ เครื่องตีประเภทเครื่องหนังนะครับ ก็มีวิธีการดูแลรักษาแบบนี้นะครับ กรณีที่หน้ากลองมันหย่อนแล้วเห็นไหมครับ ให้ดึงหนังเลียด ตรงนี้เขาเรียกว่าหนังเลียดนะครับ เห็นไหมครับ นี่หนังเลียดนะครับ เขาจะมีวิธีการดึงนะครับ การดึงหนังเลียดนะครับ จะทำให้หน้ากลองตึงขึ้นนะครับ นี่คือวิธีการดูแลรักษานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้ากลองนะครับ เห็นไหมครับ หน้ากลอง หน้ากลองเนี่ยจะทำจากหนังวัว ฉะนั้นต้องระวังหนูนะครับ กัดแทะมากเลยนะครับ ฉะนั้นควรใส่กระเป๋า ถ้ามีกระเป๋าก็ใส่กระเป๋า หรือถ้ามีกล่องก็เก็บใส่กล่องเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องดนตรีต่อไปนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่านะครับ ประเภทเครื่องเป่านะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่เซนซิทีฟมากเลยนะครับ เด็กๆ เพราะว่าเราใช้ปากในการเป่านะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนเป่าและหลังเป่านะครับ ควรทำความสะอาดนะครับ ใช้อะไรเอ่ย ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ ใช้เพื่อฆ่าเชื้อบริเวณที่ปากเป่ารูเป่าตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่านะครับ สิ่งที่ไม่ควรไม่ควรทำนะครับ ก็คือการนำไปแช่น้ำนะครับ เพราะการนำไปแช่น้ำจะเป็นการยืดและการหดตัวของเครื่องดนตรีชนิดนี้ก็ได้นะครับ จะทำให้เสียงนี้ผิดเพี้ยนไปนะครับ และก็ไม่ควรใช้ขลุ่ยร่วมกันกับผู้อื่นนะครับ เพราะจะเป็นการแพร่เชื้อนะครับ จากเราไปสู่คนอื่น หรือจากคนอื่นมาสู่เราก็ได้นะครับ แล้วก็ไม่ควรนะครับ โยนใส่กันนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ควรโยนใส่กัน เก็บใส่ถุงหรือเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันฝุ่นหรือป้องกันสัตว์เล็กๆเข้ามานะครับ
สวัสดีครับนักเรียน สำหรับบทเรียนที่เราเรียนเกี่ยวกับการดูแลบำรุงรักษาเครื่องดนตรีไทย วันนี้ครูนุนะครับจะมายกตัวอย่างการบำรุงดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยชิ้นหนึ่งนะครับ คือฆ้องใหญ่นะครับ ฆ้องใหญ่เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยลูกฆ้อง ทั้งหมดนะครับ มีอยู่ สิบหก ลูก มีร้านฆ้อง มีเชือกที่มัดลูกฆ้องนะครับ แล้วก็ไม้ไม้ตีไม้ตีฆ้องนะครับ สำหรับ อันดับแรกเลยคือลูกฆ้อง ลูกฆ้องเนี่ยถ้าเกิดว่า มีรอยนะครับรอยคราบสกปรกหรือฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยให้เราใช้ผ้าผ้าสะอาดครับเช็ด เช็ดไปบนลูกฆ้องนะครับเช็ด แล้วระวังนะครับไม่ใช่ว่าผ้าที่เปียกน้ำนะครับ เพราะน้ำเนี่ย มันก็จะโยงมาถึง เชือกที่มัดคล้องนะครับเพราะถ้าน้ำโดนเชือกเนี่ย เชือกตรงนี้เป็นหนังนะครับเป็นหนังมันจะอ่อนแล้วจะยืดหยุ่นได้นะครับถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะยืดนะครับมันจะทำให้ลูกฆ้องของเราเนี่ยที่เรามัดตึงๆเนี่ยทำให้มันหย่อนนะครับ ส่วนร้านร้านฆ้องพวกนี้นะครับคือเราก็เช็ดตรงไหนที่เป็นฝุ่นเป็นหยากไย่เราก็เช็ดนะครับเช็ดออกโอเคครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือไม้ ไม้เนี่ยพอเราเล่นเสร็จนะครับเราก็เช็ด แล้วใส่กล่องใส่ถุงผ้าก็ได้นะครับเก็บใส่ไว้ใน อาจจะเป็นกล่องเก็บหรือเป็นชั้นวางนะครับอ่านี่คือ เบื้องต้น การบำรุงดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยประเภทฆ้องวงใหญ่ครับผม
ครับนักเรียนเห็นไหมครับ จากเนื้อหาวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีแต่ละประเภท ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมครับ และนะครับครูอนุวัฒน์นะครับ หรือคุณครูนุนะครับ ได้อธิบายวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีไทยไปหนึ่งประเภทนะครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรครับ ประเภทตีใช่ไหมครับ เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ เครื่องดนตรีชนิดนี้มีชื่อว่า มีชื่อว่าอะไรครับเด็กๆ ถูกต้องครับ มีชื่อว่าฆ้องวงใหญ่นะครับ ฆ้องวงใหญ่มีวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีที่ไม่ได้ซับซ้อนมากเกินไปใช่ไหมครับ แต่มีอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการบำรุงดูแลรักษาเครื่องดนตรี สาเหตุที่ต้องดูแลรักษาเครื่องดนตรีเพราะว่าอะไรครับเด็กๆ ใช่ครับ สาเหตุที่ต้องดูแลรักษาเครื่องดนตรี เพราะต้องการให้เครื่องดนตรีประเภทนั้นๆ อยู่คงสภาพเดิมนะครับ สามารถยืดอายุการใช้งานในระยะต่อๆไป เช่นเดียวกับหลักวิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีของฆ้องวงใหญ่ใช่ไหมครับ ฆ้องวงใหญ่เนี่ย มีทั้งหมด กี่ลูกครับ มีทั้งหมด สิบหก ลูกด้วยกันใช่ไหมครับ ฆ้องวงเล็กมีทั้งหมด สิบแปด ลูกใช่ไหมครับ ฆ้องวงใหญ่ สิบหก ลูก แต่ละลูกก็มีขนาดเสียง ขนาดลูกที่แตกต่างกันออกไป บางลูกก็เป็นหนูก้อนใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ มีปุ่มใหญ่บางคนก็ปุ่มเล็กๆใช่ไหมครับ ใช้ผ้านะครับทำความสะอาดทั้งลูกฆ้องใช่ไหมครับ ทั้งร้านฆ้องใช่ไหมครับ ที่เป็นโค้งๆใช่ไหมครับ ทั้งร้านฆ้องทำความสะอาดอย่างไร ใต้ร้านฆ้องทำความสะอาดอย่างไร ในลูกฆ้องเมื่อหงายออกมาใช่ไหมครับ ตรงปุ่มมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับนักเรียน พอหงายออกมาข้างในเราจะต้องทำความสะอาดอย่างไร เอาไปน้ำมาเทใส่หรือเปล่า ก็ไม่ใช่นะครับ ให้เอาผ้าใช่ไหมครับ ตามที่คุณครูอนุวัฒน์ได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าวิธีการดูแลของแต่ละชนิดนะครับ แต่ละวิธีดูแลรักษาอย่างไรนะครับ อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนนะครับ หรือหากใครไม่เข้าใจสามารถกลับมาดูวิดีโอนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปทบทวนบทเรียนนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันครับเด็กๆ สวัสดีครับ